ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงเลยดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนต์หันหลังเถือกะมง
คลองถมวินเทจบ้านซ่องเปิดแล้ว
ดีโด
ทุกเย็นวันศุกร์เริ่มศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้เป็นต้นไปติดถนนใหญ่หน้าลานตรงข้ามเทศบาลตำบลบ้านซ่องทางเข้าวัดแถวฐาน
รูปรอยอย่างพี่อันนี้
พบกับสินค้ามือสองสินค้าคลองถมสินค้านำเข้าของหลุดจำนำสินค้าวินเทจของแต่งบ้านแต่งรถเครื่องใช้ไฟฟ้า
เจ็ตสกี
คลองถมวินเทจบ้านซ่องทุกเย็นวันศุกร์ติดถนนใหญ่ตรงข้ามเทศบาลตำบลบ้านซ่องทางเข้าวัดแถวฐานพบกับโซนอาหารพร้อมทานมากมายเหมือนเดิมและยังมีต้นไม้เสื้อผ้าของใช้สินค้าจากประตูน้ำโบเบสำเพ็งสินค้านำเข้าราคาถูกมากมาย
โดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่
คลองถมวินเทจบ้านซ่องพร้อมแล้วทุกเย็นวันศุกร์เริ่มศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้เป็นต้นไปติดต่อพื้นที่โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม เก้า แปด หนึ่ง แปด
เมื่อเห็นหน้ามนต์หาลังเถือกะมงอะเต็งโมเต็งมงเต้นโดดีดง เต้นโดดีดง อะลงโทะลงทง